มงคลฤกษ์กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ ด้านบนเวทีกราบเรียนเชิญค่ะ นักเรียนทั้งหมดยืน ในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบเรียนเชิญค่ะ นักเรียนทั้งหมดพนมมือ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นักเรียนทั้งหมดนั่ง ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่าน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการนายจำลองชมอินได้กล่าวรายงานเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวิจิตราพิทยาที่เคารพ กับผมนายจำลองชมอิน รองผู้อำนวยการโรงเรียนวิจิตราวิทยาในนามคณะกรรมการดำเนินการพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอขอบคุณท่านประธานที่ ได้เสียสละเวลามีค่าให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมาโรงเรียนวิจิตราพิทยาได้ดำเนินการจัดการศึกษาเป็นประโยชน์ต่อเยาวชน เพื่อฝึกทักษะให้ความรู้ทางวิชาการ มีความเป็นระเบียบต่อตนเองและสังคมอันเป็นแนวทางในการที่จะฟื้นฟูเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็น ให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เยาวชนไทยได้ตระหนักถึง คุณค่าของการศึกษาที่มีต่อคนทุกคนเพื่อจะได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ กิจกรรมที่จัดทุกกิจกรรมยังสร้างความสมานฉันท์และให้ความเป็นปึกแผ่นที่มั่นคงต่อหมู่คณะ ความสำเร็จทั้งหลายได้รับความร่วมมือจาก บุคลากรโรงเรียนวิจิตราพิทยาทุกคน นักเรียนผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทำให้การดำเนินการต่างๆสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาภาคบังคับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบห้า คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้มอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และกล่าวให้โอวาทในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ในโอกาสนี้ นักเรียนที่จะเข้ารับประกาศนียบัตร ตามลำดับ ดังนี้ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่มีผลโอเน็ต ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามรายชื่อดังนี้ เด็กชายรัตศักดิ์แฝงพงศ์ เด็กหญิงอรพินสุวรรณไตร เด็กหญิงนิพาพรผลเยี่ยม เด็กหญิงเมธาวดีหุยบัวค้อ นักเรียนที่มีผลการเรียนระดับดีเยี่ยมชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วิศรุตพรหมจันทร์ สุทธิพงศ์โคตรพงศ์ ณัชยาจันลา รณวัฒน์กาญจนพัฒน์ สุทธิชัยก้อนคำบา พรธิดาหลักบุญ ชนทิชาชนะคต ปิยาพรสำราญ ชนทิชาวงลา จริยาวิญญาเย็น ปภาวดีชัยเชษฐ์ แพรวานามกันหา สุมินตราดวงศรี จิราพรบุญจันทร์ สมฤดีหงมณี อารยาราชสุวรรณ นฤมลแก่นเพชร คณิษฐาปริวรรณ ชีวพันธ์ศรีใส จักริดเสาราช พงศกรมณีเขียว ไมตรีสิมานอริศ พงศิษฐ์สิงห์ทอง เรืองศักดิ์สิงห์คำ นันทวุฒิชัยน้อย เมธาวุฒิสิริบรรพต อุทุมพรดวงโสภา พิมลพัฒน์บุญจันทร์ สิริประภามานอก สสิประภาปุยอก นิพาพรพลเยี่ยม ชนิดาภาแสนเจริญ สิริยากรบุตรดาเพชร หนึ่งฤทัยพิพัฒน์พร จันทิมาวราพุทธ อริสราแก่นคำ อิสริยาโพรัง ธิดารัตน์มาลา เนติมาภูอุทา สุรางคณาวงลา เมธาวดีผุยบัวคอ เพนนภา แก้วยอดคง ชนทิชาทองไห้ นัชยาแดงวง ประกายดาวเสมอสุข พรพิมลเบียมวิเศษ พัชราพรเพ็ญศรี ม่านฟ้าสายสุวรรณ สสิการโคตรลา พัชราพรเจนจัดการ อาภาพรสายสุวรรณ นัชยาอรุณสุวรรณ วีรศักดิ์ลาคมมา กมลรัตน์สมดี อภิจนาชมบูรณ์ ปนัดดามานชัย สายทานมาสู่ รุ่งทิวาหอมหวน
ใส่ไม่ได้ยังไงรองเท้า
สหวัฒน์พลเกษม วรายุทธภูชาคำ ภารดรแสงขัน ธนพัฒน์อัครเพชร สุภวัฒน์กอบัว สุชานันท์ชัยการ ปนัดดาสินโสภา มินตราบุญมานันท์สสิธรโกนัน ชัยยันสันเทีย ทวัชชัยสุวรรณา ดอกฝ้ายสดุดี ณฤมลเหมคร อนุสราคำเชื้อ พิษมณีเหมนัส จริยาชอบดี ลำดับต่อไปจะเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ผลโอเน็ตระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายนนทวัฒน์สุวรรณธา นางสาวปวินาภูลเลสา นางสาวชมัยพรนาคำ นางสาวเพียงฤทัยทองจันดี นางสาวกมลชนกบุญเลิศ นางสาวนิพาพรจันทวง นางสาวสุวรรณาพันเจริญ นางสาวสิริขวัญชัยจักร นายณรงค์คูณโก นางสาวพิรมยาหอมจันทร์ นายวันชัยอังคชาติ นางสาววิภาพรโกนัน นางสาวธีรนาถมะโฮง นักเรียนระดับผลการเรียนดีเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แผนวิทย์คณิต นายนนทวัฒน์สุวรรณธา นางสาวธีรนาถมะโฮง นายกอบเดชคำสาย นางสาวชมัยพรนาคำ นางสาวกมลชนกบุญเลิศ นางสาวนิพาพรจันพวง นางสาวพิรมยาหอมจันทร์ นางสาววิลาวันอินทพรม นางสาวดวงนภาจันพวง ระดับผลการเรียนดีเยี่ยมแผนการเรียนภาษา นางสาวกวินนาคูลเลสา นางสาววิภาพรโกนัน นางสาวกนกพรพุทธา ผลการเรียนดีเยี่ยมแผนการเรียนทั่วไป นางสาวนวลจันทร์วรรณโคตร นายอารันทาสกุล นายชิดพลประดา และเข้ารับรางวัลแห่งความสำเร็จ ด้านวิชาภาษาอังกฤษ English Achievement Award สองพันห้าร้อยสิบห้า คะแนนมากที่สุดในสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก นางสาวกวินนาคูลเลสาค่ะ รายนามผู้ที่จะเข้ารับ ประกาศนียบัตรระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก นายพัฒนะ โบอ่อนศรี นายวิชิตทวีพันธ์ นายวสันต์ภารบุตร นางสาวจินดาปัทภาบาล นางสาวเพียงฤทัย ทองจันดี นางสาวสศิธรชิตตโสพล นางสาวสิรินดาตระวงศา นางสาวสุนิตราส่งเสริม นางสาวรัตนาพรทองพิมพ์ นางสาวแสงจันหาทวี นางสาววิภาพรเพ็งเสงดี นางสาวกมลชนกรุ่งโรจน์สมบูรณ์ นางสาวจารุวรรณเชอมีเชอมือ นางสาวจิตสุดาสืบศรี นางสาวมณีวรรณผันทอง นางสาวจิราพรประดุจพเน นางสาววิลาวันอินทพรม นางสาวประภาวดีแพงทรัพย์ นางสาววิภาวดีศรีบุญเรือง นายกอบเดชคำสาย
ให้เขาออกมาก่อนค่อยเข้าไปนะอย่าไปยืนซ้อนกัน
นายวันชัยอังคชาติ นายเจตพลพุ่มแก้ว นายธีรวัฒน์อำนวยสุข นายอิทธิพลโพธาริน นายสุรยุทธ์บุญนูกอง นายชนาทิพย์สาวิกัน นายพรพจน์พลอาสา นางสาวธีรนาถมักโมง นางสาวพิรมยาหอมจันทร์ นางสาวชมัยพรนาคำ นางสาวดวงนภาจันพวง นางสาวนิพาพรจันพวง นางสาวยุพาพรมูลมั่ง นางสาวสิริขวัญชัยจักร นางสาวอุไรวรรณวงสมบัติ นางสาว ชนะรำพาพงพันธ์
โอ้ยเราจะหมุนทำไมนักหนาแล้วก็ถอยหลัง
นางสาวปรามวิไล รัตุนันท์ นางสาวสุภัตรากัญญาพงศ์
รับแล้วก็ถอยหลังออกมา
นางสาววาสนาเพชรตะกัว นางสาวกมลชนกบุญเลิศ นางสาวอรวรรณจันทสุนทร นายธีรวัฒน์โพยิ้ม นายเนวินพิมมัสสา นายทศพรดุดดา นางสาวยานิกาประเสริฐแก้ว นางสาวรำไพทองขาว นางสาวกัญญนีเพิ่มพูนผล นางสาวศิยากรการบังหา นางสาวศิรามนแก้วมาลา นางสาวสุชาวดีวงเหิม นางสาวเจนจิราธิสาเวช นางสาวธนพรเดชศรี นายณรงค์ภูณโก นายนนทวัฒน์สุวรรณธา นายบวรบุญเกื้อ นายเกรียงไกรโยธี นางสาวณวพรวจีเกษม นางสาวทัติยาพรบุญชัย นางสาวนารีรัตน์จะสุนา นางสาวสันสุนีบุตรดาวงศ์ นางสาวโสจิรัตน์นามลือชัย นางสาวทิพติยาเพ็งอ่อนเนตร นายณัฐพลจูมทอง นายปณิธานปรีละเตสัง นางสาวปวินาภูลเลสา นางสาวนายนาศรีมนตรี นางสาวนิพาพรพันลำ นางสาวทัศวรรณพันเจริญ นางสาวเบญจรัตน์บุญอาสา นางสาวสิริธรสายกนก นางสาวสิรินาถเทียนภูงา นางสาวสุวรรณาพันเจริญ นางสาวสุวิมลหงมณี นางสาววรัญญาสุวรรณศิลป์ นางสาวเดือนเพ็ญหงสาวัน นางสาวนิพาพรบุญเชิญ นายชิดพลปะดา นายโชคชัยแก้วชมพู นางสาวนวลจันทร์วรรณโคตร นางสาววิไลลักษณ์อังคเพชร นางสาวประภาพรอินทมาศ นางสาวรัตติยาบุตรดี นางสาวรัตนาทวัฒกุล นางสาวดวงจินดาพัฒภาพ นางสาวปัทมารัตนพงศ์ นางสาวสุภัตราพรหมโคตร นางสาวเอมมิกาพุทธาจู นายเจษฎาวงศ์สวัสดิ์ นางสาวสุกัญญาคำดีบุตร นางสาวสุนิสาหมหิรัน นายนครินทร์ หงมณี และ นางสาวประไพบุญพรหม ในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวให้โอวาทกับนักเรียนกราบเรียนเชิญค่ะ นักเรียนทั้งหมดยืน
ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่รักทุกคน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่สำเร็จการศึกษาได้ได้รับประกาศนียบัตรในวันนี้ นับเป็นอีกก้าวหนึ่ง ที่มีความสำคัญต่อชีวิตเรา ความรู้สึกที่ทุกคนได้รับเมื่อจบการศึกษา เป็นเครื่องมือในการที่จะประกอบอาชีพหรือเป็นพื้นฐาน และหาความรู้เพิ่มเติมในอนาคต อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเราได้สร้างสมมา ให้เป็นคุณสมบัติ และติดตัวไปตลอด ก็ได้แก่คุณงามความดี เพราะ พวกเรามีคุณธรรมความดีนี้เองจึงทำให้ทุกคนสามารถนำเอาความรู้ที่ได้รับไปใช้ในทางที่สุจริต ให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดี ที่เหมาะแก่ตนเอง ครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติที่เป็นสุข คุณธรรมที่สำคัญที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือความกตัญญูกตเวที ได้แก่ระลึกถึง คุณ ที่ผู้อื่นได้กระทำแก่ตนเอง และตอบแทนด้วยความดีผู้ที่มีพระคุณแก่เราที่สำคัญยิ่งก็คือ บิดามารดา คณะครูอาจารย์ ที่อำนวยความสะดวกให้แก่เรา และอีกหลายๆคน อาจจะมองผ่านไปได้ได้แก่ พระมหากษัตริย์และบรรพชนที่ได้เสียสละร่างกายแรงใจ สร้างชาติบ้านเมืองให้เราอยู่สุขสบายจนเท่าทุกวันนี้ การแสดงกตเวทิตาหรือการตอบแทนบุญคุณ ต่อท่านเหล่านั้นสามารถจะทำได้ด้วยการประพฤติตนเป็นคนดีรู้จักหน้าที่และมีความรับผิดชอบ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยชอบ ระลึกอยู่เสมอว่าตนเองเป็นเจ้าของประเทศคนหนึ่ง มีหน้าที่ต้องร่วมกันสร้างความเจริญรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศชาติ และสาธารณสมบัติ ปัจจุบัน ประเทศของเราอยู่ท่ามกลางสิ่งที่เรียกว่าสังคมข่าวสาร จึงหวังว่านักเรียนที่อยู่พร้อมกันณตรงนี้จะใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โดยไม่มี อคติและเลือกที่จะทำในสิ่งที่เป็น สิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ขอให้ นักเรียนทุกคนได้นำไปใช้ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่มาร่วมพิธีในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญและประสบสำเร็จในสิ่งที่ดี ที่พึงปรารถนาทุกประการ
วิจิตราน้ำระบือลือวิชา เป็นกีฬาชื่อเสียงเราเกรียงไกร วิจิตราศักดิ์ศรีความมีชัย ทุกดวงใจใฝ่การเรียนเพียรความดี เราจึงเธอคุณธรรมน้อมนำจิต สร้างแนวคิดความฝันอันสูงค่า ถึงเธอชาวขาวเขียววิจิตรา แรงศรัทธาคุณความดีเพื่อมวลชน เราพี่น้องชาววิจิตรา รวมวิญญาณสร้างบารมี ชีวิตนี้มุ่งทำกรรมดี น้อมใจปลี เพื่อวิจิตรา วิจิตราสามัคคีวินัยเด่น ทุกองค์เพ็ญเชิดชายภายนภา รวมกันพลีชีพนี้พัฒนา ช่วยนำพาวิจิตราคู่ฟ้าเอ่ย เราพี่น้องชาววิจิตรา รวมวิญญาณสร้างบารมี ชีวิตนี้มุ่งทำกรรมดี น้อมใจปลี เพื่อวิจิตรา วิจิตราสามัคคีวินัยเด่น ทุกวงเพ็ญเชิดชายพลายนภา รวมกันพลีชีพนี้พัฒนา ช่วยนำพาวิจิตราคู่ฟ้าเอ่ย ช่วยนำพาวิจิตราคู่ฟ้าเอ่ย ช่วยนำพาวิจิตราคู่ฟ้าเอ่ย
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเอง และผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องไม่กระทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน ต่อตนเอง และผู้อื่น